ข้อ 214 ถามว่าก็เจตนาที่หยาบโดยส่วนเดียวมีได้อย่างไร แก้ว่ามีได้ เพราะเป็นผู้มีจิตอันโทสะประทุษร้าย เพื่อจะประกาศความเป็นผู้มีจิตอันโทสะประทุษร้าย จะเล่าเรื่องดังนี้ ดังได้สดับมาเด็กคนหนึ่งไม่เชื่อคำของมารดาเข้าไปป่า มารดาเมื่อไม่อาจจะให้เด็กนั้นกลับได้ จึงด่าว่า ขอแม่กระบือดุจงไล่ตามมัน ครั้งนั้นแม่กระบือในป่าปรากฏแก่เด็กนั้นอย่างนั้นเหมือนกัน เด็กได้ทำสัจจกิริยาว่ามารดาของข้าพูดเรื่องใดด้วยปาก ขอเรื่องนั้นอย่ามี มารดาคิดเรื่องใดด้วยจิต ขอเรื่องนั้นจงมี แม่กระบือได้หยุดอยู่เหมือนถูกผูกในที่นั้นนั่นเอง วจีประโยคแม้เป็นเหตุตัดเสียซึ่งคำรักอย่างนั้น ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นพรุสวาจา เพราะเป็นผู้มีจิตอ่อน จริงอยู่ บางครั้งมารดาบิดาย่อมพูดกับบุตรทั้งหลายอย่างนี้ว่า ขอพวกโจรจงทำพวกมันให้เป็นท่อนเล็กท่อนน้อยเถิด แต่ท่านก็ไม่ปรารถนาแม้แต่จะให้กลีบอุบลตกลงเบื้องบนของบุตรเหล่านั้น อันหนึ่ง บางครั้งอาจารย์และอุปัชฌาย์ทั้งหลายย่อมพูดกับพวกนิสิตอย่างนี้ว่า พวกเหล่านี้ไม่มีความละอาย ไม่มีความเกรงกลัว พูดอะไรกัน ไล่มันไปเสีย ดังนี้ ก็แต่ท่านย่อมปรารถนาความถึงพร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธเพื่อศิษย์เหล่านั้น